สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารแสดงความเสียพระราชหฤทัยไปยังประธานคณะคาร์ดินัลทั่วโลกในการที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสสิ้นพระชนม์เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2568 ความว่าพระคาร์ดินัลโจวานนี บัตติสตาเรประธานคณะคาร์ดินัลทั่วโลกนครรัฐวาติกัน ข้าพเจ้าและพระราชินีรู้สึกเศร้าสลดใจอย่างยิ่งต่อการสิ้นพระชนม์ของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสผู้ซึ่งทรงเป็นที่ชื่นชมยกย่องของโลกและทรงเป็นผู้ซึ่งประชาชนชาวไทยได้เคารพรักยิ่งโดยเห็นเป็นที่ประจักษ์ว่าพระองค์ทรงเป็นศูนย์รวมแห่งคุณธรรมอันเปี่ยมด้วยศรัทธาความหวังความใฝ่สันติและความเมตตาต่อมวลมนุษย์ ในทุกพระสมณสารที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงมีมานั้นเรามั่นใจว่าจะมีประเทศไทยและประชาชนชาวไทยอยู่ในคำภาวนาของพระองค์เสมอ ในการเสด็จเยือนประเทศไทยครั้งสำคัญเมื่อปี 2562 นั้นความถ่อมตนและความเมตตาอาทรต่อเพื่อนมนุษย์ของพระองค์ได้จุดประกายความรักความหวังความกล้าหาญและความเมตตาในดวงจิตของทุกคนทุกหมู่เหล่าไม่ว่าจะเป็นผู้ศรัทธาร่วมหมื่นที่เข้าร่วมในพิธีมิสซากลางแจ้งผู้ยากไร้ผู้ป่วยที่เสด็จเยี่ยมที่โรงพยาบาลหรือบรรดาผู้นำจากกลุ่มศาสนาต่างๆที่เข้าร่วมการประชุมเพื่อสร้างความเข้าใจอันดีและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกัน ในการเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสเป็นการส่วนพระองค์ในครั้งนั้นข้าพเจ้าและพระราชินีก็รู้สึกซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่งในพระจริยวัตรพระปรีชาสามารถและความเป็นผู้นำทางจริยธรรมอันสูงส่งของพระองค์ข้าพเจ้าและพระราชินีในนามของประชาชนชาวไทยขอร่วมกับประชาชนทั่วโลกในการแสดงความอาลัยและความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียของมนุษยชาติครั้งยิ่งใหญ่นี้พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชวงศ์ไทยและพระราชวงศ์ภูฏานได้สานสัมพันธไมตรีอันดีระหว่างกันนำมาซึ่งความร่วมมือทางวิชาการของทั้งสองประเทศติดตามในสารคดีประชาสัมพันธ์ก่อนเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการวันนี้เสนอเป็นตอนที่ 2
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทรงเป็นพระราชวงศ์ไทยพระองค์แรกที่เสด็จเยือนราชอาณาจักรภูฏานเป็นการส่วนพระองค์เมื่อปี 2531 ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ทั้งสองประเทศยังไม่ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการระหว่างกัน นับเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้พระราชวงศ์ไทยและพระราชวงศ์ภูฏานได้เชื่อมความสัมพันธ์กัน ต่อมาไทยและภูฏานได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2532 โดยสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 4 มีพระราชสารทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรภูฏานอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ 23 ถึง 26 มิถุนายน 2534 มีพิธีรับเสด็จอย่างเป็นทางการและเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทสมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 4 ณ ป้อมทาชิโชกรุงทิมพูซึ่งการเสด็จพระราชดำเนินเยือนภูฏานในครั้งนั้นช่วยยกระดับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น และในปี 2549 สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่เคเซอร์นำเกลวังชุก สมเด็จพระราชาธิบดีแห่งภูฏานพระองค์ที่ 5 ขณะทรงดำรงพระราชอิสริยยศมกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะพระราชอาคันตุกะ เพื่อทรงร่วมในพระราชพิธีฉลองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทำให้ราษฎรชาวไทยได้ชื่นชมพระบารมีและทำให้ภูฏานเป็นที่รู้จักมากขึ้น ในยามที่ชาวไทยทั้งประเทศโศกเศร้าจากการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระราชาธิบดีและสมเด็จพระราชินีแห่งภูฏานพร้อมด้วยพระราชวงศ์ภูฏานได้เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จมาทรงร่วมพระราชพิธีพระบรมศพเพื่อแสดงความไว้อาลัยสะท้อนถึงไมตรีจิตของพระราชวงศ์ภูฏานที่ทรงมีต่อพระราชวงศ์ไทยประเทศชาติและประชาชนชาวไทย พระราชวงศ์ของทั้งสองประเทศได้เสด็จพระราชดำเนินและเสด็จเยือนระหว่างกันในหลายโอกาสโดยพระราชวงศ์ไทยได้ทรงถ่ายทอดพระประสบการณ์ด้านต่างๆให้ภูฏานนำไปปรับใช้ให้เข้ากับการพัฒนาประเทศของตน ความสัมพันธ์อันดีระหว่างสองพระราชวงศ์ยังนำมาซึ่งความร่วมมือทางวิชาการของทั้งสองประเทศเป็นแรงบันดาลใจในการจัดตั้งโครงการต่างๆในภูฏาน เช่น โครงการหลวงภูฏาน และโครงการความร่วมมือในการพัฒนาคุณภาพชีวิตเด็กและเยาวชนในภูฏานตามพระราชดำริ และโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ หรือโอกอบ วันนี้ทุกพระราชกรณียกิจและพระกรณียกิจของพระราชวงศ์ไทยและพระราชวงศ์ภูฏานสะท้อนถึงความใกล้ชิดระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นศูนย์รวมจิตใจของคนทั้งชาติ กล่าวได้ว่าความสัมพันธ์อันดีระหว่างไทยและภูฏานก่อตัวและพัฒนาขึ้นเป็นลำดับ โดยมีสถาบันพระมหากษัตริย์เป็นศูนย์กลางนำมาซึ่งความช่วยเหลือและความร่วมมือระหว่างกันเพื่อพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของราษฎรทั้งสองประเทศสมดังพระราชปณิธานของทั้งสองพระราชวงศ์ในการดูแลทุกสุขของอาณาประชาราษฎร์ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดการประชุมวิชาการการเสริมสร้างอนาคตที่มีสุขภาวะที่ดีขึ้น 25 ปีความร่วมมือไทยลาวด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตามพระราชดำริ
วันที่ 22 เมษายน 2568 เวลา 8:50 น.ตามเวลาท้องถิ่น สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ซึ่งเท่ากับไทย สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมฮอลิเดย์อินแอนด์สวีทเวียงจันทร์ทรงเปิดการประชุมวิชาการ การเสริมสร้างอนาคตที่มีสุขภาวะที่ดีขึ้น 25 ปีความร่วมมือไทยลาว ด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตามพระราชดำริ ศาสตราจารย์ดร.บุญแฝงภูมิมาลัยสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขกราบบังคมทูลรายงานการจัดประชุมในโอกาสที่โครงการความร่วมมือไทยลาวด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีดำเนินงานมาครบ 25 ปีในปี 2568 และเป็นปีมหามงคลทรงเจริญพระชนมายุ 70 พรรษาโครงการส่วนพระองค์มหาวิทยาลัยมหิดลกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศสถานเอกอัครราชทูตณเวียงจันทร์และกระทรวงสาธารณสุขลาวจึงร่วมกันจัดการประชุมวิชาการด้านการแพทย์และสาธารณสุขขึ้นระหว่างวันที่ 22 ถึง 23 เมษายนนี้เพื่อเป็นเวทีให้ผู้เข้าร่วมแลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์ทางการแพทย์และสาธารณสุขเผยแพร่ผลงานทางวิชาการให้กว้างขวางยิ่งขึ้นรวมทั้งได้ฟื้นฟูความรู้และร่วมกันพัฒนางานให้ดีขึ้น โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำรัสเปิดการประชุม
การประชุมวิชาการครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุข เป็นที่น่ายินดีที่หลายท่านมีผลงานทางวิชาการมานำเสนอ ทำให้มีโอกาสได้แลกเปลี่ยนความรู้และประสบการณ์กับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางและผู้เข้าร่วมประชุมอื่นๆ ข้าพเจ้าหวังว่าทุกท่านจะได้ร่วมมือกันอย่างต่อเนื่อง เพื่อบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน อีกทั้งพร้อมที่จะร่วมมือ กันรับมือกับโรคที่จะอุบัติใหม่ หรือภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นได้ในอนาคต เพื่อสุขภาวะที่ดีของประชาชนทั้งสองประเทศ และในภูมิภาคนี้ตลอดไป
จากนั้นทรงฟังการเสวนาพิเศษเรื่องการพัฒนาคนเพื่อการพัฒนางานอย่างยั่งยืนฝ่ายลาวได้นำเสนอเรื่องการจัดการเรียนการสอนด้านการแพทย์และสาธารณสุขในมหาวิทยาลัยที่ได้รับความร่วมมือจากมหาวิทยาลัยในไทยหลายแห่งและการสำรวจข้อมูลด้านสุขภาวะของประชากรลาวในปี 2563 พบว่าปัจจัยเสี่ยงของโรค NCD มีมากขึ้นต้องหาทางป้องกันและควบคุมโรคดังกล่าว เมื่อปี 2543 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริให้ทำโครงการความร่วมมือกับลาวในด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขทรงตระหนักว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขเป็นหัวใจสำคัญของระบบบริการด้านสุขภาพที่มีมาตรฐานเพื่อให้ประชาชนทุกวัยมีสุขภาพดีเป็นพื้นฐานสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตและพัฒนาประเทศ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้โครงการส่วนพระองค์มหาวิทยาลัยมหิดลและกรมความร่วมมือระหว่างประเทศกระทรวงการต่างประเทศร่วมกันจัดฝึกอบรมเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขของลาวเป็นประจำทุกปีปัจจุบันรุ่นที่ 27 เพื่อให้บุคลากรได้พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่องมีความรู้และสามารถนำเทคโนโลยีทางการแพทย์และสาธารณสุขที่ทันสมัยมาใช้ปฏิบัติงานการฝึกอบรมจัดที่มหาวิทยาลัยมหิดลครอบคลุมทุกสาขาอาชีพทั้งแพทย์พยาบาลทันตแพทย์เภสัชกรเทคนิคการแพทย์นักกายภาพและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขที่ทำงานประจำที่โรงพยาบาลแขวงโรงพยาบาลเมืองสำนักงานสาธารณสุขแขวงสำนักงานสาธารณสุขเมืองรวมทั้งนักวิชาการจากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพและกระทรวงสาธารณสุข นอกจากการจัดฝึกอบรมแล้วยังมีพระราชดำริให้คณาจารย์ปฏิตามและประเมินผลการฝึกอบรมที่ลาวเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นระหว่างการปฏิบัติงานนำข้อมูลมาปรับปรุงหลักสูตรการฝึกอบรมให้เหมาะสมยิ่งขึ้นพร้อมทั้งพระราชทานเครื่องวัดสัญญาณชีพให้แก่โรงพยาบาลเมืองอาทิโรงพยาบาลเมืองขวาแขวงพงสาลีโรงพยาบาลเมืองน้ำบากแขวงหลวงพระบางโรงพยาบาลเมืองเมืองแขวงบ่อแก้ว จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ 25 ปี ความร่วมมือไทยลาว ด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขตามพระราชดำริมี 3 ส่วน ส่วนแรกเป็นเรื่อง 25 ปีแห่งความร่วมมือ ตั้งแต่การเสด็จพระราชดำเนินเยือนลาว ครั้งแรกในปี 2533 ต่อเนื่องถึงปัจจุบัน มีบุคลากรจากลาวเข้าอบรมรวม 1,171 คน ส่วนที่ 2 แสดงผลงานของศิษย์เก่า 20 เรื่อง อาทิ นางลดาวร บุญนภาผล หัวหน้าพยาบาลห้องผ่าตัด โรงพยาบาลแขวงบ่อแก้ว เข้าอบรมหลักสูตรการพยาบาลอายุรกรรมและศัลยกรรมเมื่อปี 2558 นำความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้บริหารจัดการห้องผ่าตัดอย่างเป็นระบบ ให้การผ่าตัดมีประสิทธิภาพ ป้องกันไม่ให้เครื่องมือถูกทิ้งไว้ในคนไข้ การตรวจสอบเครื่องมือก่อนและหลังการผ่าตัด ส่วนที่ 3 เป็นนวัตกรรมทางการแพทย์และสาธารณสุขจากมหาวิทยาลัยมหิดล เวลา 13:40 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงตำหนักผ้าไหมลาวโบราณ สมาคมหัตถกรรมลาวก่อตั้ง เปิดเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2567 นางนาลีศรีสุฤทธิ์ภริยาประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เป็นผู้อุปถัมภ์ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณ และนางสวนสวรรค์วิยเกต รัฐมนตรีกระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยว ในฐานะรัฐมนตรีผู้รับผิดชอบการเผยแพร่วัฒนธรรมของลาว สนับสนุนการจัดแสดงนิทรรศการ ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญให้ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณ ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณตั้งขึ้น เพื่อเผยแพร่ประวัติและความเป็นมาของศิลปะผ้าไหมลาว แสดงนิทรรศการสิ่งทอโบราณของลาว ได้แก่เครื่องแต่งกายโบราณจากแขวงต่างๆ แสดงถึงวัฒนธรรมท้องถิ่น ตำนานเล่าขานของลาว และชนเผ่าต่างๆ รวมทั้งพุทธศาสนา เครื่องแต่งกายที่ใช้ในพิธีกรรม วิธีการทอผ้าของกลุ่มชาติพันธุ์ งานศิลปะสิ่งทอโบราณของลาวที่รวบรวมจากของสะสมส่วนตัวของหลายครอบครัว มีพื้นที่ชมวิดิทัศน์เรื่องผ้าไหมลาว ร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์ผ้าไหม เครื่องประดับ สินค้าหัตถกรรม ที่คัดสรรจากแขวงต่างๆ เพื่อเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าให้ทั้งชาวลาวและชาวต่างชาติในนครหลวงเวียงจันทร์ เวลา 15:30 น.เสด็จพระราชดำเนินถึงรัฐสภาแห่งชาติ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายทองลุนศรีสุฤทธิ์ประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาว เฝ้าทูลละอองพระบาท มีพระราชปฏิสันถานด้วยเรื่องความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศที่มีต่อกันมายาวนานนับตั้งแต่การเสด็จพระราชดำเนินเยือนของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นเวลาต่อเนื่องยาวนานกว่า 35 ปี และการเสด็จพระราชดำเนินเยือนของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงเป็นประธานร่วมในพิธีเปิดสะพานมิตรภาพไทยลาวริมฝั่งแม่น้ำโขงและทอดพระเนตรโครงการศูนย์พัฒนาและบริการด้านการเกษตรหลัก 22 ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาไทยลาวมีความช่วยเหลือกันมาตลอดไม่จืดจางทำให้เกิดโครงการความร่วมมือด้านต่างๆจำนวนมาก เวลา 17 นาฬิกาเสด็จออกณห้องสุภัตรา 3 โรงแรมสุภัตราเวียงจันทร์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายทองลุนศรีสุลิศประธานประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวและเลขาธิการพรรคประชาชนปฏิวัติลาวและนางนาลีศรีสุลิศภริยาจัดพิธีบายศรีทูลพระขวัญในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวการบายศรีสู่ขวัญเป็นพิธีกรรมที่ได้รับอิทธิพลจากศาสนาพราหมณ์ตามความเชื่อว่าคนคนหนึ่งจะมีเพียงหนึ่งขวัญถ้าหากเวลาใดขวัญออกห่างจากร่างกายจะทำให้คนนั้นอ่อนแอเจ็บป่วยและชื่อว่าการย้ายจากที่หนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งอย่างกระทันหันอาจทำให้ขวัญเหินห่างจากร่างได้เพื่อป้องกันมิให้ขวัญออกจากร่างกายหรือให้ขวัญกลับเข้าสู่ร่างเดิมจึงมีพิธีเรียกขวัญเพื่อรับขวัญบำรุงขวัญให้กำลังใจและเป็นการอวยพรให้ประสบความสุขความเจริญ จากนั้นนายทองลุนศรีสุลิศประธานประเทศตั้งพระกรยาหารเย็นถวายในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนในครั้งนี้พร้อมการแสดงทางศิลปวัฒนธรรมจากนั้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเค้กเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพวันที่ 2 เมษายน 2568 โอกาสนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงขับร้องเพลงดวงจำปา สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีพระราชดำริว่าเรื่องสุขภาพสุขภาวะของประชาชนไม่ว่าจะเป็นประเทศใดเป็นเรื่องสำคัญยิ่งต่อความมั่นคงความเจริญของบ้านเมืองจึงได้ทรงพระราชอุตสาหะพยายามให้มีโครงการความร่วมมือกับลาวในด้านการพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขโครงการนี้ต้องอาศัยความร่วมมือการลงแรงลงใจของหลายฝ่ายทั้งฝ่ายไทยและลาวได้ร่วมมือกันอย่างจริงจังมาเป็นเวลายาวนานถึง 25 ปีทำให้ลาวมีบุคลากรที่ดีเกิดการเรียนรู้ ปัญหาทางสุขภาพสุขภาวะผู้ที่ได้รับการอบรมสามารถนำความรู้ไปสานต่อทำวิจัยด้านต่างๆเพื่อให้คุณภาพชีวิตการรักษาพยาบาลดีขึ้นโดยลำดับทางฝ่ายไทยก็ได้ประโยชน์ได้เห็นปัญหาได้ใช้สติปัญญาแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งนักวิจัยไทยและลาวมีการเขียนรายงานทำวิจัย มีพระราชดำริด้วยว่าควรนำไปตีพิมพ์ในวารสารนานาชาติด้วยเพื่อจะได้เป็นประโยชน์แก่ชาวโลกไม่ใช่มีประโยชน์แต่ลาวและไทยเท่านั้นความสัมพันธ์เช่นนี้ยังรวมถึงความสัมพันธ์ทางวัฒนธรรมที่ตำหนักผ้าไหมลาวโบราณได้เห็นสมบัติทางวัฒนธรรมที่ร่วมกันระหว่างไทยลาวความเข้าใจศิลปะทำให้เข้าใจคติความเชื่อซึ่งกันและกันส่วนการที่ได้พบผู้นำของประเทศเป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้โครงการต่างๆที่เป็นประโยชน์สามารถดำเนินการได้อย่างดีการเจริญสัมพันธไมตรีความเข้าใจกันทางวัฒนธรรมช่วยเหลือซึ่งกันและกันทำให้เกิดประโยชน์แก่ประชาชนโดยรวมนี้เป็นพลังที่แท้จริงที่ขับเคลื่อนให้สังคมมีสุขภาพสุขภาวะที่ดีเป็นกำลังพัฒนาบ้านเมืองให้เจริญและสงบสุขได้ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทาน 996 ชุดไปมอบแก่ผู้ประสบวาตภัยในพื้นที่จังหวัดสุพรรณบุรีที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางตะเคียนอำเภอสองพี่น้องเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นพร้อมเชิญพระราชกระแสทรงห่วงใยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปกล่าวเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ประสบวาตภัยและเจ้าหน้าที่ โอกาสนี้ลงพื้นที่เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ครอบครัวผู้ประสบวาตภัยซึ่งเป็นผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียงพื้นที่หมู่ 2 และหมู่ 3 ตำบลบางตะเคียน 3 ครอบครัวปัจจุบันหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ช่วยซ่อมแซมบ้านพักอาศัยแล้ว 2 หลังอีก 1 หลังอยู่ระหว่างการซ่อมแซม จังหวัดสุพรรณบุรีเกิดวาตภัยตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน 2568 ถึงปัจจุบันในพื้นที่ 9 อำเภอเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างบ้านเรือนเสียหาย 999 หลัง จากนั้นได้ร่วมประชุมและฟังรายงานการเกิดวาตภัยการช่วยเหลือประชาชนหลังเกิดเหตุซึ่งนอกจากบ้านเรือนราษฎรเสียหายจำนวนมากแล้วเสาไฟฟ้าในพื้นที่ตำบลบ้านช้างตำบลบ้านกลุ่มและตำบลบางตะเคียนหักและล้ม 120 ต้นการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขา2พี่น้องได้ติดตั้งใหม่ทั้งหมดแล้วเพื่อให้ประชาชนกลับมาใช้ไฟฟ้าได้ตามปกติ โอกาสนี้องคมนตรีเน้นย้ำถึงพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวช่วยเหลือดูแลผู้ประสบภัยรวมถึงการประสานการทำงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อช่วยเหลือประชาชนอย่างทันท่วงทีกรณีเกิดเหตุภัยพิบัติต่างๆ วันนี้เวลา 10:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตร ไปถวายแด่พระราชมงคลวชิระโกศลที่วัดใหม่บ้านตาลอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระอธิการคำบ่อจิตตปัญโยเป็นพระราชมงคลวชิระโกศลวิมลภาวนาวรกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชคณะชั้นราชสถิตณวัดใหม่บ้านตาลจังหวัดสกลนครตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 2568 มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 4 รูป เวลา 13 นาฬิกาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิระมงคลมุนีที่วัดป่านาคนิมิตรอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระอธิการสุธรรมธรรมปาโลเป็นพระราชวชิระมงคลมุนีศรีภาวนานุสิทธิ์ยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราชาคณะชั้นราชสถิตณวัดเทพกัญญารามจังหวัดสกลนครตั้งแต่วันที่ 2 มีนาคม 2568 มีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ 4 รูป วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงห่วงใยและทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการส่งเสริมคุณภาพชีวิตสุขอนามัยพื้นฐานและโภชนาการที่ดีของเด็กเยาวชนผู้พิการและผู้ด้อยโอกาสในสถานสงเคราะห์ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เชิญสิ่งของและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการด้านจิตเวชและเจ้าหน้าที่สถานสงเคราะห์2แห่งดังนี้ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกธนณัฐยางเฟื่องมนเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทานไปมอบแก่ผู้พิการด้านจิตเวชและเจ้าหน้าที่จำนวน 574 คนณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิถีชายอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลตำรวจเอกอรรถกรทิพยโสธรเชิญสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคและเวชภัณฑ์ทางการแพทย์ไปมอบแก่ผู้พิการด้านจิตเวชและเจ้าหน้าที่จำนวน 635 คนณสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านกึ่งวิถีหญิงอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี ทั้งนี้ทรงรับเป็นพระราชภารกิจสำคัญในการดูแลให้ประชาชนทุกหมู่เหล่ามีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีพระราชทานสิ่งของเวชภัณฑ์ทางการแพทย์แก่สถานสงเคราะห์ต่างๆมาโดยตลอดการได้รับพระราชทานพระมหากรุณาในครั้งนี้ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ วันนี้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารมูลนิธิโครงการหลวงเป็นประธานในกิจกรรมปีใหม่ไทยของโครงการหลวงณศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนกาธิเบศรดำริจังหวัดเชียงใหม่ประกอบด้วยสักการะศาลพระภูมิชัยมงคลและเจ้าที่ประจำศูนย์วิจัยการทำบุญขึ้นปีใหม่ไทยและไถ่ชีวิตกระบือแม่ลูกเพื่อมอบให้แก่ศูนย์สร้างทางลำปาง ตอนบ่ายองคมนตรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองครั้งที่ 7/2568 ติดตามการดำเนินงานของศูนย์พัฒนาโครงการหลวงเลอตอเพื่อสืบสานรักษาและต่อยอดโครงการหลวงโมเดลสู่การพัฒนาที่ครบวงจรทางด้านเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมและเป็นศูนย์กลางการถ่ายทอดองค์ความรู้แก่เกษตรกรนักเรียนนักศึกษาในพื้นที่จังหวัดตากจัดการอบรมแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ทั้งด้านการขยายพันธุ์ไม้ผลการเลี้ยงสัตว์รวมไปถึงเทคโนโลยีเพื่อเพิ่มผลิตภาพการผลิตสินค้าการเกษตร จากนั้นลงพื้นที่ติดตามความคืบหน้าการก่อสร้างอาคารต่างๆเน้นย้ำเรื่องการก่อสร้างที่ให้คำนึงถึงความปลอดภัยในระยะยาวให้ความสำคัญกับระบบป้องกันภัยพิบัติการก่อสร้างสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวงเพื่อถ่ายทอดพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทั้งสองรัชกาลการก่อสร้างอาคารวิจัยผลิตภัณฑ์อาหารเพื่อเป็นสถานที่ปฏิบัติงานวิจัยทดสอบและพัฒนาผลิตภัณฑ์อาหารและหอศิลปหัตถกรรมพื้นที่สูงเพื่อเป็นสถานที่จัดแสดงงานศิลปหัตถกรรมของชนเผ่าบนพื้นที่สูงอนุรักษ์ภูมิปัญญาและอัตลักษณ์ของชาติพันธุ์ที่มีการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นต่อไป จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์ พึ่งทองสวัสดีครับ